และในวันนี้ผมก็ติดอยู่บนหนึ่งบล็อกแห่งหัวใจ ซึ่งเวลาที่ผมขุดมันก็จะปลดล็อกเกาะและหัวใจใหม่ต่างๆ ซึ่งในเกาะสุดท้ายจะมีอะไรรอเราอยู่ ไปดูกันเลย เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปคเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นฮะคุณผู้ชม ทั้งโลกของเราเนี่ยก็จะมีแค่บล็อกหัวใจนี้บล็อกเดียวนะครับ และดูจากเป้าหมายด้านบนแล้ว เขาบอกให้เราขุดบล็อกหัวใจนี้เนี่ยสามสิบห้าบล็อกนะครับผม ไหนลองขุดดูดิฮึบอู้ได้มาเป็นไม้นะครับหญ้านะครับผม อะไรวะเนี่ย มีของเพียบเลย เอาบนวัดต่อมาก่อนแล้วกันฮะ โอเค ตรงนี้เป็นหินนะครับผม แล้วแบบว่าเรามีหัวใจเดียวด้วยเหรอ อู้ได้แร่เหล็กมาด้วยฮะ ขุดไปครับ ขุดไปครับ แต่รู้สึกว่าถ้าได้ที่ขุดเนี่ยน่าจะดีเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ได้เวลาขยายเพิ่มนิดหน่อย อุ้ย วางผิดคุณผู้ชม แต่น่าจะไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าขุดมากี่บล็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าดูจากด้านบนเนี่ย ก็คือแบบเกินครึ่งมาแล้วนี่หว่า มาดิครับ ถ้าเราขุดจนมันเต็มหลอดนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาครับฮึบโอ้คุณผู้ชม เหมือนจะมีแบบว่าเกาะใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ โอ้โห เป็นเกาะหินอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเกาะหินเนี่ย ผมมีเรื่องอยากจะประกาศก่อนนะครับผม นั่นก็คือตอนนี้เนี่ย ผมว่าจะกลับมาลานวงการ TikTok แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่องจริงของผมนั่นเองนะ เนี่ย ParKilleRz รูปนี้นะครับ มีสองคลิปนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบการ test ระบบฮะ ลง cover เพลงอ่าซาตินของยังต้านั่นเอง ก็ฝากเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย คนติดตามแค่สามสิบกว่าคนเองนะ อย่างน้อย ถ้าคุณผู้ชมเห็นจากคลิปนี้แล้วเนี่ย ผู้ติดตามมันน่าจะได้แบบเป็นพัน up อะผมว่า ซึ่งถามว่าทำไมเนี่ย ผมต้องมาประกาศเรื่องนี้ใช่ไหม เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมเห็นมาเยอะเลย ที่จะเป็นน้องๆเนี่ยเอาคลิปผมมาลงใน TikTok นะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นคลิปล่าสุดเลยนะ แล้วก็แบ่งมาลงหก อี พี นะครับ โอ้โห วิวแบบโคตรเยอะอะคุณผู้ชมเห็นช่องผมเองเมื่อกี้ปะวิวแค่สามร้อย หกพันเองนะครับ อันนี้แบบโอ้โหสองแสน เห็นแล้วมันเศร้าครับผม คือผมจะบอกว่าเอาคลิปผมมาตัดลงเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่ไม่ให้เครดิตด้วยนะครับผม
ในการบินนั้นเป็น
อันนี้บอกว่าเสียใจมากเลยฮะ เห็นไหมกดเข้ามาดูนั้น ทดลองทฤษฎีสุดแปลก ตรงนี้ แฮชแท็ก Minecraft ทดลองพิสูจน์ แต่ไม่มีเครดิตเลยครับผม ซึ่งเม้นตรงนี้เนี่ย ในคอมมันบั๊กนิดนึงฮะ แต่ในเม้นเขาก็ไม่ได้ให้เครดิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือถ้าใครเอาไปลงเนี่ย ผมก็คงห้ามไม่ได้หรอกนะครับ แต่อยากจะขออะไรนิดนึงครับผม รบกวนให้เครดิตหน่อยนะ เผื่อคนที่เขาอยากดูคลิปเต็มเนี่ย เขาจะได้ตามไปดูต่อถูกครับผม เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ย อยากฝากมาติดตามช่องหลักนี้หน่อยครับ ให้ผู้ติดตามเนี่ยมาดูน่าเชื่อถือนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามผมแบบสามสิบหกคนใช่ไหม ถ้าผมจะไปเม้นใครว่าแบบเป็นตัวจริงเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกันด้วยครับผม โอเคแล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาไปลุยต่อนะครับดูจากด้านบนแล้วเขาบอกให้ไปสำรวจในเกาะนั้นนะครับผมเพื่อจะได้หัวใจขุดเหมืองนั่นเองเอาว่ะหัวใจใหม่อย่างนั้นเหรอตอนนี้มีหนึ่งหัวใจนะครับผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องไปครับผมเพื่อเพิ่มหัวใจให้ตัวเองอะไปดีครับไปดีครับ บล็อกจะพอไหมวะเนี่ยวิใกล้แล้วแปลงไม้เลยแล้วกันนี่สี่สิบบล็อกครับผมมา เลยครับ เอาล่ะคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเราต่อขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับมาจนถึงตรงนี้อ่าต่อขึ้นไป บล็อกพอไหมวะเนี่ยอึบ อีกนิดนึง เหลือแต่แร่เหล็กแล้วครับโอ้โหชีวิต ผมคิดว่านะ เราต้องกลับไปหาบล็อกเพิ่มว่ะ เก๋ผม ลุยฮะอึบแล้วก็ต่อเข้าไปโอเคได้แล้วได้แล้วถึงแล้วครับผมแล้วทีนี้เราจะลงไปยังไงดีนี่ ค่อยๆขุดลงไปแล้วกันครับ เออว่ะทำไมเราไม่ทำที่ขุด กล่องคราฟนะครับตอนนี้ก็ต้องเป็นอ่าที่ขุดไม้ก่อนนะ เพราะว่าหินของเราเนี่ยยังเป็น stone อยู่เลยนั่นเอง โอเค ขุดเข้าไปดูครับด้านในจะมีอะไรหรือเปล่า เอาเป็นที่ขุดหินไปเลยมา อู้เจอเป็นแร่ถ่านด้วยนะครับ วิอะไรอะ หิน deepslate เหรออู้ถ้าตกลงไปน่าจะแย่นะครับเดี๋ยวนะ ต่อมาแบบนี้ก่อนโอเคคุณผู้ชมลงมาได้แล้วครับฮึบอุ้ยอะไรอะตายเลยเหรอโอ้โห เหมือนจะตกสูงไปหน่อยนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะมีเสียงติ๊งๆอะไรสักอย่าง อุ้ยในตัวของผมเนี่ยได้ Mining Heart มาแล้วครับเขาบอกว่าถ้าเราใช้เนี่ยก็จะได้หัวใจเพิ่มมานะครับผมแล้วก็ได้ Miner Pickaxe คลิกขวาเพื่อใช้งานไหนลองดูดิคลิกขวาไปครับอู้คุณผู้ชมได้หัวใจใหม่มาแล้วครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยปลดล็อก Miner Pickaxe นะครับสามารถขุด สามคูณสาม ได้แล้วถ้ากดย่อเนี่ยก็จะเป็นการไฮไลท์แร่นั่นเองไหนลองหน่อยนี่ครับผม Miner Pickaxe ใช่ไหมอ่าถ้ากดย่อปุ๊บอู้นี่ไง สามารถเห็นแร่ได้นะครับ ไหนลองขุดดูดิข้างล่างนี้มีแร่สีเขียวอยู่นะครับผมอู้ emerald นั่นเองจัดไปดิ รวยฮะการที่เราเจอเกาะใหม่เนี่ย เราก็จะได้ไอเทมแบบนี้นั่นเอง ขอก้อนนี้ไปด้วยเลยละกันนะครับอืมได้แล้วครับผม และก็สำหรับภารกิจต่อไปเนี่ยเขาบอกให้ขุดอ่ายี่สิบบล็อกนะครับเพื่อปลดล็อกเกาะใหม่โอ้โหใช้นี้แล้วโคตรเร็วอ่ะปึ๊บขุดไปเด็ขุดไปเด็เออเรียบร้อยครับเป็นเกาะอะไรวะเนี่ย jungle หรือเปล่ามีซอมบี้ด้วยนะครับผมอ่าผมคิดว่าเราจะต้องทำดาบเอาไว้ซะหน่อยฮะโอเค อยากมีกล่องเก็บของด้วยอ่ะเอาไปตรงนี้แล้วกันใส่เข้าไปเลยเอาเป็นดาบหินก็น่าจะได้อยู่นะโอเคครับ เออว่ะต้องการบล็อกไว้ต่อด้วยประมาณนี้ ได้แล้วลุยกันเลย ไปทางนี้เลยครับถ้าเป็นเกาะ jungle แบบนั้นเราจะได้หัวใจอะไรวะน่ะเดาไม่ออกเลยคุณผู้ชมส่วนภารกิจด้านบนเนี่ยเขาบอกให้หาหัวใจที่ซ่อนอยู่ใน dungeon นะครับ วิแสดงว่าที่นี่มี dungeon เหรอ น่าจะตรงนั้นแหละเคครับคุณผู้ชมถึงแล้วนะวิมีของกินด้วยโคตรแจ่ม อ๋อเดี๋ยวนะ ซอมบี้ซอมบี้เอ้าเหมือนจะหายไปนะครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อู้เดี๋ยวนะคุณผู้ชมหัวใจใหม่ครับผมหัวใจซอมบี้อย่างนั้นเหรออู้เก็บมาแล้วครับอ๋อหัวใจ dungeon นั่นเองถ้าใช้งานแล้วเราจะได้ดาบใหม่นะครับอ่าคลิกขวาไปครับผมอู้นี่ไง ดาบนี้เนี่ยคลิกขวาเพื่อเสกซอมบี้เหรอแล้วก็คลิกขวาอีกครั้งนึงเนี่ยเพื่อทำให้มันหายไปนะครับอย่าบอกนะว่าเราสามารถแบบมีลูกน้องได้แต่ผมว่าเราขุดไอ้นี่ไปดีกว่าอันตรายนะครับผมโอเคไหนลองหน่อย ถ้าผมคลิกขวาใช่ไหมซอมบี้เดี๋ยวอู้นี่ไงซอมบี้สองตัวนะครับคลิกขวาปุ๊บหายไปครับผมโว้เรามีองครักษ์ฮะ แบบนี้ก็แจ่มดิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นซอมบี้ที่แบบไม่ได้เป็นมิตรหรือเปล่าจัดการมันไอ้เจ้ามินเนี่ยนลุยมัน อุ้ยทำไมซอมบี้มันไม่จัดการอ่ะ หรือว่าอาจจะเป็นอ่าสปีชีส์เดียวกันนะครับโอเคไม่เป็นไร ขอแตงโมมาหน่อยละกันเอ้ยโอ้ตกใจเสียงมันคุณผู้ชมแต่ตรงนี้เนี่ยมีบล็อกเหล็กด้วยนะ ขอบล็อกเหล็กหน่อยได้ไหมล่ะเอาไปทำเป็นอ่าชุดเกราะอะไรอย่างงี้ครับ โอเคขอหน่อยขอหน่อยได้แล้ว ทีนี้ก็กลับเกาะกันดีกว่า ซอมบี้หายไปก่อนแล้วกันนะพอได้ยินเสียงแล้วแบบมันหลอนๆน่ะโอเคคุณผู้ชมแตกเหล็กครับผมแล้วก็ ชุดเกราะมาเลย หัวใจเรามีแค่นี้ไงเราก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ เอาละครับทีนี้ ขุดต่ออีกยี่สิบห้าบล็อกนะครับผมเพื่อปลดล็อกเกาะใหม่ มาเราดูครับว่าจะเป็นเกาะอะไรกันแน่ มีเกาะหินแล้วเกาะแบบวัดป่านะฮะต่อไปก็อ่าอะไรอ่ะอู้หมู่บ้านวิลเลเจอร์เหรอ อุ้ยดีเลยคุณผู้ชม รู้สึกแบบกำลังเหงาอยู่พอดีเลยฮะไปหาเพื่อนเราดีกว่าและภารกิจตอนนี้นะครับเราจะต้องไปแลกของกับลุงนะครับผมเพื่อจะได้หัวใจทำฟาร์มนั่นเอง อืม หัวใจทำฟาร์มเหรอ น่าสนใจนะมาครับกำลังจะถึงแล้วลุงต้อนรับกันหน่อยไหมล่ะ ซึ่งลุงคนไหนเนี่ยแลกหัวใจครับหาก่อน สวัสดีครับ คนนี้หรือเปล่าฮัลโหลไม่ใช่นะ หาก่อน มันจะต้องมีลุงคนนึงเนี่ยที่พิเศษกว่าใครเพื่อนเลย วิผมเจอแล้วนี่ไง ต้องการยี่สิบ emerald เนี่ยเอามาแลกเป็นหัวใจ farming นะครับซึ่งหัวใจนี้ก็จะให้จอบกับเราครับผมเดี๋ยวก่อนเรามีอะไรมาแลกหรือเปล่าตอนนี้มีสิบสอง emerald นะครับปึ๊บ แครอท อืม ผมคิดว่าเราต้องกลับไปขุดที่นั่นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้แลกอะไรเอาแครอทมาแลกได้ครับอู้ แบบนี้ก็ขุดเลยละกันนี่ไงล่ะขอหน่อยขอหน่อยพอไหมไม่รู้นะครับลองก่อนโอ้โหห้าสิบสองครับผมไอ้ลุงคนเมื่อกี้ ลุงทำฟาร์มอีกคนนึงนะฮะนี่ไงล่ะขอซื้อเลยครับหัวใจ farming โอเค มาคลิกขวาครับผมปลดล็อกเป็นจอบหัวใจนะครับสามารถปลูกเป็น candy ได้นะครับผมกินแล้วก็จะเป็นแบบว่า regen ให้เรานะฮะนี่เหรอ โอ้อ่าไหนลองคลิกขวาดูดิโอ้นี่คุณผู้ชมปลูกได้จริงครับปลูกเป็น candy นะครับผมอุ้ยกำลังโตด้วยโอเค จะเก็บเกี่ยวได้ตอนไหนอ่ะ อันนี้โตอ่ะขั้นที่สามแล้วนะฮะนี่เหรออู้ได้แล้วโอเคครับผม candy เต็มเลยอ่าปลูกเอาไว้แล้วกัน ผมว่าแค่นี้ไม่พอว่ะเอาตรงนี้ด้วยเออเอาแบบเยอะๆเลย มันน่าจะเป็นของกินที่ดีเลยครับกินแล้วให้ regen เหรอลองเลยได้ปะอึ๊บอู้นี่ไง regen สามเลยครับ แบบนี้ไม่ได้การแล้วมันต้องขอไว้นะครับผมสักชุดหนึ่งเออ <laughs> โคตรเยอะ ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็กลับเกาะกันโอเคครับผมประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ อืมโคตรเยอะต่อไปเราจะต้องขุดสามสิบบล็อกนะครับบอกเลยว่าชิวๆครับผมตั้งแต่ไม่ได้ขุดอันนี้เนี่ยขุดไวมากไปฮะ สามสิบบล็อกเพื่อปลดล็อกเกาะต่อไป เออแต่เราขยายหน่อยดีไหมบล็อกก็เยอะอ่ะอืบ เอาเป็นหินก็ได้โอเค ด้านนี้อีกสักหน่อยได้อยู่นะครับปุ๊บโอเค ตรงนี้ cobblestone ได้ละฮะขุดไปเลยฮะขุดไปเลยเกาะต่อไปอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ ปกป้อง villager จากพวก pillager นะครับผมวิมี raid มาได้ไงเนี่ยแบบนี้ไม่ได้การครับถึงเวลาใช้ดาบนี้แล้วนะครับผมคลิกขวาเพื่อเสกซอมบี้ใช่ไหมมาช่วยปกป้องไอ้พวกลุงหน่อยเฮ้ยเชอสับไปดีครับ มาดิโอ้โหบ้านไหม้หมดเลยใจเย็นนะใจเย็นนะมาครับเออ ช่วยเหลือครับผมเฮ้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยผมมี regen นี่หว่าโอเค regen ไปดีครับหลบก่อนหลบก่อนโอเค regen เรียบร้อยก็ลุยต่อดิเออซอมบี้ใช้งานได้อยู่ซอมบี้ช่วยนะครับ ซอมบี้ช่วย villager เป็นอะไรที่โคตรแปลกแต่เรียบร้อยครับผมได้แล้วอ่าได้ได้ได้ เก็บซอมบี้ไปก่อนวิผมต้องแบบดับไฟก่อนดับไฟก่อนโอเค ไหม้เต็มไปหมดเลยครับวิอะไรอะลุงอุ้ย เพิ่งเห็น <laughs> ลุงเป็นเหมือนแบบคนก่อสร้างเลยอะ อ๋อเดี๋ยวนะ ดับไฟดับไฟดับไฟ เมื่อกี้ที่เราคลิกขวาที่ลุงอ๋อนึกว่าได้ของอะไรเพิ่มคุณผู้ชมเอาโบทตอนนี้เนี่ยดับไฟก่อนนะครับโอเคเหลือแค่บ้านหลังนี้แล้ว อ๋อเพิ่งเห็นคุณผู้ชมภารกิจด้านบนเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ ให้วางอ่ะบล็อกไม้ birch นะครับผมยี่สิบห้าบล็อก โอ้ เสียงเอฟเฟกต์เมื่อกี้เนี่ยคือเราได้ไม้นี้มานั่นเองเอามาซ่อมเหรอไหนลองดูดิโอเคมาเดี๋ยวซ่อมให้อือปิดไปแบบนี้เลยฮะ โอเคแจ่มแมวครับผมได้อยู่ ต่อไปบ้านหลังนี้อ่ะต่อเติมให้ต่อเติมให้มาเลยครับเมื่อกี้น่าจะเป็นบอกว่าลุงวิศวะแน่เลยอู้ได้แล้ว นี่ไงหัวใจใหม่นะครับ Building Heart ลองคลิกขวาเลยแล้วกันครับผมได้เป็นอะไรปลดล็อกอ่ะ Building Block นะครับสามารถวางบล็อกได้ไม่จำกัดครับผมอันไหนวะเนี่ยนี่เหรออู้เป็นบล็อกหัวใจนะครับปึ๊บโอ้ดูดิเวลาเราวางเนี่ยบล็อกมันจะไม่หายไปนะครับหมายถึงแบบว่าตรงช่องเก็บของอ่ะวางได้เรื่อยๆเลยครับผมโอ้โคตรแจ่มตรงนี้ก็เชื่อมทางไว้ให้เรียบร้อยนะครับมากลับไปขุดต่อนะครับผมต้องการอีกสิบบล็อกเหรอ ก็มาดิครับจะได้เป็นอะไรกันนะไปเลยไปเลยโอ้โหแค่สิบบล็อกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยนี่ไง ต่อไปนะครับเป็นเกาะอะไรวะอู้เกาะ creeper เหรอคุณผู้ชมภารกิจตอนนี้นะครับให้หาหัวใจ creeper นะครับผมในเจ้ารูปปั้นนี้นั่นเอง โอเค เราใช้อันนี้เนี่ยต่อไปเลยแล้วกันครับไปครับผม หาหัวใจ creeper ถ้าให้ผมเดานะ มันจะต้องอยู่ด้านบนแน่เลยอะส่วนหัวนะครับผมเพราะว่ามันคงไม่ไว้ข้างล่างหรอกใช่ไหมล่ะ ไปครับไปครับไกลแล้ว อุ้ยมี creeper ต้อนรับด้วย แบบนี้ไม่น่าดีนะผมทำทางไว้อ่าประมาณนี้ดีกว่า โอเค ลงแบบชิวๆฮะตบฟรีได้ปะขอตบฟรีหน่อยดิโอเคตรงนี้แหละฮึบอ่าอุ้ยระเบิดโอเคไม่ใช่ไหม ใจเย็นนะค่อยๆตบไปโอเคครับผมฆ่ามันได้แล้ว ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า หัวใจ creeper เข้าไปขั้นหนึ่งครับมีไหมไม่มีอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหสองตัวเลยเหรอใจเย็นครับ โดนดาบนี้ฟันไปโอเคตายครับผมเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โห กินครับกิน candy ก่อนเลยครับผมโอเคฮิวมา ไหนดูซิไหนดูซิ มีไหมเนี่ย อุ้ย creeper อีกแล้วใจเย็น ตบครับผมเออแบบนี้ มาดิครับมาดิครับ ทีนึงโอเคได้อยู่ ถึงสมองมันหรือยังอู้เป็น ที เอ็น ที คุณผู้ชมเฮ้ย creeper ระเบิดแบบนี้เลยเหรอ อุ้ยดีนะไม่ตายแปะบันไดไปครับ ไว้บันไดไม่พอนะเนี่ย ใช้เป็นบล็อกกระโดดขึ้นไปแทนแล้วกันมา อยู่ไหนอะหัวใจ creeper ของเรา อุ้ยเจอแล้วคุณผู้ชมนี่ไงมาเลยครับขอหน่อยนะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะมีเลขอะเขาดาวนะครับผมยี่สิบกว่าวิอย่าบอกนะว่าที่นี่จะระเบิดอะ เราต้องหนีเราต้องหนีลงมานะครับอุ้ยมันชั้นมันเยอะจังวะลงมาอีกเออโอเคมาผมเหลือแค่สิบวิพอดีเลยไปดิครับกลับกันดีกว่าอุ้ย มาตรงนี้มาตรงนี้ กำลังจะระเบิดแล้วครับในสาม สอง หนึ่งระเบิดจริงวะ อุ้ยผู้ชมระเบิดจริงครับผมดีนะเนี่ยเหนียวมาทันนะฮะ โอเค ซึ่งทีนี้เนี่ยไหนดูหน่อยหัวใจ creeper ให้คลิกขวานะครับผมอู้ผู้ชมเป็นแบบว่าชุดเกราะ creeper เหรอโอ้โหเหมือนสวมแบบว่า skin เข้าไปเลยอ่ะ มันก็เท่เหมือนกันนะแบบชุดพรางตัวใน พับจี ก็ผม อ่าโอเคมาตอนนี้ ขุดเพิ่มอีกสามสิบบล็อกนะครับเพื่อปลดล็อกเกาะใหม่ ก็ขุดไปเด้ เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย โอ้หัวใจกล่องสมบัตินะครับ ขอลองหน่อยคลิกขวาครับผมปลดล็อกอ่าเชสเตอร์เหรอวิน้อง <laughs> น้องกล่องครับผมวิน่ารักเกินดูดิน้องตาเป็นหัวใจนะครับมีแบบว่าเขี้ยวนิดหน่อยนะครับผม น้องเชสเตอร์อ่ะไปนู่นแล้วบ๊ายบายอุ้ยเพิ่งเห็นหัวใจกลายเป็นสีทอง แสดงว่าของดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะปลดล็อกแล้วเกาะใหม่ของเราเป็นอะไรครับอู้เกาะ redstone นะครับผมได้ netherite ด้วยแจ่มเลยโอ้นี่ไงเราขุดได้เพชรด้วยนะครับคือแบบของที่ได้เนี่ยมันดีขึ้นนะ แต่ไม่จำเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเกาะ creeper แล้วไงไปที่นู่นกันดีกว่าซึ่งภารกิจเขาบอกว่าให้ไขปริศนา puzzle นะครับผมบนเกาะ redstone โอ้โห puzzle นี่ผมอย่างเซียนเลยฮะ จะปริศนาอะไรก็มาเหอะ วิน้องตามผมมาด้วยอ่ะมาเลยมาเลย ถึงพอดีเลยนะเนี่ยเกาะ redstone ต่อเข้ามาตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าได้แล้วไปน้องเชสเตอร์ลุยกันดีกว่า ทำทางดีๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้องตกไปตายครับผม <laughs> อย่าให้น้องอยู่กับเรานานๆอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยเป็นแบบว่า ปริศนา piston เหรอ โอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นบล็อกหัวใจนะครับ หัวใจ redstone ซึ่ง เราน่าต้องกดจนแบบมันเข้าไปโดนตรงนั้นอ่ะไหนลองดูดิ อันนี้ดันแบบนี้อุ้ย ดึงเข้ามานะครับต่อไปก็จะเป็นอันนี้ดึงเข้ามาแบบนี้อ่าโอเค อันนี้ดันออกไปใช่ไหมเอ้ย อ๋อผมรู้แล้วกดแบบนี้กดแบบนี้อ่าเอ้ยเอาใหม่ แบบนี้ได้ป่าวะ เอ้ย อุ้ยได้แล้วโอเคมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็อันนี้ดูดนะครับผมอ่า อันนี้ดันอันนี้ดูดอืมเอ้ย แบบนี้แบบนี้ โอเคมาแล้วใกล้แล้วครับ อันนี้อันนี้มันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายใช่แล้ว อ่าเดี๋ยวนะตรงนี้ดูดเข้ามาใช่ไหมชึบอ่าแล้วก็อันนี้ดูดเข้ามา โอเคผมได้มาแล้วคุณผู้ชมอุ้ยทำไมมีซอมบี้ออกมาเอามาช่วยสู้ได้ไหมเนี่ยลุยเลยเออ นี่แหละมันต้องช่วยกันแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรครับเนี่ยอุ้ยเชสเตอร์ช่วยเราด้วยเหรออุ้ยน่ารักจัดคุณผู้ชมเรียบร้อยฮะตายดิไอซอมบี้เออโอเคผมเก็บมา ทีนี้เนี่ยหัวใจ redstone นะครับพอคลิกขวาเนี่ยเราก็จะได้พลัง Heart Attack นะครับผมไหนดูดิวู้ ก็จะเป็นอ่ะแบบนี้นี่เอง <laughs> หัวใจนะครับวู้ดูดิเหมือนจะเป็นแบบคลื่นพลังนะครับผมอืมน่าสนใจ ตอนนี้ก็กลับไปก่อนละกัน ต้องขุดเพิ่มอีกสี่สิบบล็อกนะครับ เพื่อปลดล็อกเกาะใหม่ครับผม อาจจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ อุ้ยอะไรอะ เกราะเพชรนะครับผมอ่าไหนดูดิคลิกขวาปุ๊บ เออเอ้า คือลาย creeper หายไปแล้วอะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเกาะมันจะอัปเกรดขึ้นด้วยนะ ถือว่าดีถือว่าดีโอเคครับผมไปต่อเดไปต่อเด อุ้ยโอ้ ซอมบี้มาจากไหนครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยมาก่อน ไม่อยากตกโลกเท่าไหร่นะครับโอเค อันนี้อ่ะเพื่อนเรานะครับผมอ่ะช่วยเพื่อนฮึบ โอเคครับผมฆ่าได้แล้วอุ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยว่ะ ไกลแล้วครับ อีกนิดนึงมาแล้วคืออะไรเนี่ยเกาะใหม่นะครับผมอู้ เกาะ The End เหรอ เอาว่ะเขาบอกให้เราเนี่ยทำลาย End Crystal สามอันนะครับ ซึ่งขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อน End Crystal เหรอ ปกติมันจะต้องมีกี่อันนะ ประมาณแปดหรือเก้าอะไรอย่างงี้ปะอันนี้เป็นฉบับย่อ โอเคมาถึงแล้วครับผมอุ้ย Enderman เหรอไหนลองพลังนี้หน่อยได้ปะฮึบโอ้ยไม่โดนเลยเอาใหม่อู้บินได้คุณผู้ชมแล้วบินอย่างสูงอ่ะ โอ้ Chester ก็ไล่กัดนะครับหืมโคตรแจ๋ว ผมคิดว่าเราก็จะต้องขึ้นมาครับผมขึ้นทางปกติได้ไหมวะ ได้อยู่นะไป ขึ้นมาครับขึ้นมาครับอ้าวตรงนี้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องต่อแบบนี้แหละ ไหน End Crystal อยู่ไหนครับ ขึ้นมาดูสิอืมนี่เหรอมาดิตบไปครับเออหนึ่งก็เหรอ หายไปหนึ่งเหลืออีกสอง ไปทางนี้ต่อเลยครับ มาถึงเวลานะครับผมอันที่สองบึ้มไปดิกิน candy ฮะเป็นการฮิวนั่นเอง แล้วก็ต่อมาทางนี้ โอเคถึงแล้วครับผมทีนี้ก็ระเบิดไปเลยอู้ได้หัวใจใหม่มานะครับอุ้ยเดี๋ยว มังกรโผล่มาด้วยเหรออะไรวะเนี่ย อ่านี่หัวใจ Ender นะครับคลิกขวาปุ๊บเราก็จะได้พลังของ Ender นั่นเองไหนดูดิโอ้นี่เหรอคุณผู้ชมพลังของ Ender นะครับซึ่งอ่าตรงนี้เนี่ยคลิกขวาเพื่อยิงพลังได้นะครับผมแล้วก็กดย่อเนี่ยจะเป็นการบินเหรออุ้ยบินได้คุณผู้ชมบินได้โอเคไหนลองดูดิปึ๊บโอ้ยิงพลังมังกรนะครับอุ้ยโคตรเท่อะเดี๋ยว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 เราจะลงมาตรงนี้ก่อนนะครับผมอะไรวะเนี่ยเป็นพลังแบบลมหายใจมังกรอะพ่นไปดิเออ เจ็บครับผมเจ็บจัดอะขึ้นไปหาเลยแล้วกัน มังกรโดนเออ เราก็เจ็บเหมือนกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนโอเคไอ้ เดี๋ยวมันจะล่วงนะเนี่ย เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย มันจะล่วงอ่ะคุณผู้ชมทำไงดีวะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงเลยฮะอ่าเดี๋ยวก่อนโอเค วิบินเข้ามาแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปเลยโดนไหมโดนไหมอึ๊บโอ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชม ปราบมังกรได้แล้วนะครับ โอเคผมงั้นจังหวะนี้เนี่ย มันก็ถึงเวลาของเราแล้วสินะ นั่นคือถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ